เป็นที่ดอกที่ งวดนี้ดอก21เนี่ย โอ้ยงวดนี้คันผิดเศร้าเฮ็ดเลย
โอ้
จบจบเลยงวดนี้บ่ไหวฮอดปากกากับสอ
แสดงว่ามั่นใจคักเลยในงวดนี้เนี่ย
เลขมาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้มัน
แม่นอยู่นะพ่อเนาะเลขวิ่งนะพ่อเนาะเลขวิ่งนี่ยังไม่หลุดเลยนะพ่อเนาะ
เลขนี้ ถ้าเลขนี้ถ้ามันมาเป็น60นี่มันก็เป็น70เลขมัน
งวดนี้เหรอพ่อ
เลขบนนี่
เลขบน เลขล่างพ่อคำนวณไว้หรือยังครับ
เลขล่างนี่มันมี4กับ7 4กับ5เลข4 5 7ที่ล่างตัวนึงติดบ่หลุดดอกเลข
ครับ
มันติดอยู่แล้ว
โอ้ ก็คือว่า
เพราะว่าเลขอันนี้คันเฮาสิจับคู่มันคันเฮาซื้อบ่ลดต้นเดือนมันก็คือว่านะเฮาก็จะซื้อเลขได้หลายมันบ่เข้า
ครับเอาแล้วเลขภาคใต้ ที่เขาถูกสามตัวนี่เขาไม่ส่งให้เหรอครับพ่อ
บ่ได้ บ่มาเลยงวดมื้อนี้บ่เห็นมาเลย
โอ้เขาไม่ส่งมาให้
บ่ได้แสดงว่าเขาก็สิบ่ได้คือเฮานะทางบ่เป็นหยังดอกเฮาก็ซื้อเลขสองตัวเฮายังซื้อบ่ถูกเนี่ย
ครับ อื
เลขสองตัวยังซื้อบ่ถูกอยู่โอ้ย
ม ครับแต่ว่าเข้าแต่เลขวิ่งเนาะ พ่อเนาะ ป๊าดงวดนี้บ่พ่อ
งวดใดพ่อ
งวดนี้ละงวดจะออกตัวนี้ซื้อให้มีศูนย์ซื้อรถเลข
มันสิมีศูนย์
ว่าเลขมีหนึ่งนี่ว่าเลขหนึ่งท้ายหนึ่งท้าย
โอ้ศูนย์ศูนย์บนหรือล่างพ่อ
ศูนย์บนศูนย์บนเลขล่างว่ามีศูนย์ดอก
งวดนี้ใช่ไหมครับ
เลขบนเลขล่างบ่มีศูนย์
โอ
มันอยู่หลักใดล่ะพ่อ
้
มันเป็นหลักหน่วยด้วย
หลักหน่วย
หลักหน่วยบน
ศูนย์ศูนย์นี่คือหน่วยบนเลย
ซื้อให้มันกินหลักหน่วยน่ะถือรถเลขเพราะว่าเลขมันมา หลักหน่วยหลายงวดแล้วนะ
ครับ
หน่วยบน
2 6 2 4 4ก็มา4มาหนึ่งอันนี้มาหนึ่งก็ออก2 1งวดนี้มันจะมามันมาศูนย์อยู่แล้วแต่ว่าเขาจะจับคู่ถือว่า
ครับ โอ้ก็คือว่างวดนี้มาศูนย์
งวดนี้มาศูนย์เลย
เดี๋ยวให้พ่อคำนวณให้ดูสดๆเลยเนาะงวดนี้เนาะ
อืม
พ่อสมปองเซียนล่างนะครับต่อไปจะเป็นเซียนบนแล้วบอกพ่อทีเนี้ย
โอ้ย
เอาพ่อวันนี้
งวดเลขล่างบ่เคยผิดกับผิดเนาะผิดดูๆเขามันบ่ดีนี่ร้อยคนเสียเงินเขาสิปล่อยมันคนนี้
แต่มันมาออกบนนะพ่อเนาะ
อ่ะ FC ว่าเลขวิ่งมันเข้าอยู่สั่นให้ไปตามเอาเลขวิ่งแน่ว่าสั่น
โอ้ เขาอยู่แต่ว่าเลขมัน
อันนี้บนหรือล่างพ่อ
เดี๋ยวเลขมันสิแก้บ่นี่ล่ะ
อืมสิแตกมานี่ละ
ตัวนี้จับบ่ เลขสามถึง จำไม่ได้เลขที่พอมากเลย
โอ้
อัน เลขบ่ได้คูณหรอกจะไปคูณมันเสียเงิน
ครับ
72 หลักน้อยบนคือมีศูนย์นะ
หน่วยบน
หลักน้อยบนมีศูนย์นู่นนี่
คืออยู่พ่องวดนี้
หลักน้อยบนมีศูนย์
โอ้ ย60ก็งาม 70อีก
โอ้ โอ้ฟิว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 
อย่าให้ออกไป
อย่าว่าไป
<laughs>
จะเอาเงินอยู่งวดนี้จะเอาให้ได้เลยงวดนี้
ไปซื้อเอา
<laughs> โอ้วันนี้จะเอาให้ได้เลยบอกพ่อ
เออ
โอ้ยซื้อหาหนึ่งเนาะหันโอ้ยแม่เอ้ย
เดี๋ยวอันพ่อเอามาพี่ลูกสิจดเบอร์โทรให้พ่อนำ
อืม อยากเกิด
FC เพิ่นอยากโทรขอเลขวิ่งว่าซั่น
อืม
โอ
เบอร์ใดก็เบอร์อีพ่อ
้ 093
093
063
063
89
89
70
70โอ้
วิ่ง วิ่งบนคือตัวไหนครับพ่อครับ
วิ่งบนคือเลขศูนย์ตัวเดียวขอรอได้เลยมัน
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
นี่ซื้อเลขก็ไม่ศูนย์นี่คือว่าได้เรียกเลย ว่าสิเลขศูนย์นี่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลยมัน
โอ้
เลขมาศูนย์
คือวิ่งบนศูนย์
เลขอยู่ล่างนี่7กับ4เลข
เจ็ดกับสี่ใช่ไหมครับ
ห้ามผิดงวดนี่
ห้ามพิษป้าดขนาดนั้นเลยบอกว่า
ห้ามผิด เลขบนวิ่งศูนย์ตัวเดียวขอรอเลย
เลขวิ่ง โอ
วิ่งตัว้ใดก็พ่อ
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์เลขล่างตัวใดก็ค่ะ
เลขล่าง4กับ7
เลขบนวิ่งศูนย์ ง่ายๆ
เลขวันมันก็เป็นอย่างนั้นเลขมาเก้ามาศูนย์มาหนึ่งมาสองออกน้ำกันเฉย
เออ
2กับ8ออก3 2มันยังออก2 1โอ้เป็นบ้าเป็นบ่นั่นเลย
ครับ
เขาจะพิรุธไม่ถือแล้วเรียกว่านะ เลขบ่มีแปดดอกนึงว่านี่ก็ได้ ตายแปดคือเก่า
8 8เนาะ
แปดแปด
8 บ่มี
ตายหัวแปดหัวสามมือได้บุ เลขกันเลขมันแต่ว่าเฮาคันบ่สูงสูงเฮาก็จับง่ายอยู่เด้
ครับ
ไอ้บนวิ่งหยังก็พ่อ
วิ่งศูนย์เด้อศูนย์ไทยหลักหน่วยเขียนหลักหน่วยพร้อม
โอ
วิ่งศู
้
นย์
วิ่งหลักหน่วยบนเลย
ล่าง 7 กับ 4
มันมี42กับ7 7 7 2มีสองคู่ละนี่แต่ว่าเฮาตัวหน่วย
จ้ะ
ก็คือว่างวดนี้งวดนี้คือไม่ให้ผิดเลยใช่ไหมครับพ่อ
โอ้ยงวดนี้คันผิดเศร้าเฮ็ดเลย
ว้าว
จบเลยงวดนี้บ่ไหวฮอดปากกากับสอ
อืมแสดงว่ามั่นใจคักเลยเนี่ยงวดนี้เนี่ย
เลขมาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเลขมันขายหน้าซื้อก็บ่ผิดดอกเลขศูนย์
<laughs>
อีนี่เชื่อว่ารถเลขศูนย์นี่หนีบ่รอดมือ
เออ
พอจับพิรุธมันถือแล้วหลายงวดแล้วเลขมาอยู่หลักหน่วยมาตลอดซื้อบ่ถือโอ้มันหนึ่งก็ซื้อ51ไปออก21
ครับ ก็
เลขก้อนก็มา2กับ4ออก44
โอ้ ครับ
มันมา2กับหยังก็งวดก้อนนั่นมันออกกัน62ว้ายบ่ถือจ้ะ
<laughs> แต่ว่าเลขวิ่งนี่ไม่หลุดเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ยเงือดหัวอะไร
อืม
มันบ่ผิดดอกเลขวิ่งเฮาผิดยากเลย
ครับ สามตัวนี่คือเขาไม่ส่งมาแล้ว
มันโทรมาบอกก็บ่บอกหัวปอดมันนะ มัน
<laughs>
มันสิบ่ได้บ่จักดอกว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเขาดอก
ครับ มันอยู่ที่ดวงนะพ่อเนาะ
บางเที่ยเขาก็ว่าเขาบ่ได้
ครับ
เขาสิคือเฮาแหล้วเนาะ
ครับ
ผิดแต่คือเขาก็ว่าให้เฮา
มันก็เป็นธรรมดาครับแนวทาง
มันก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่า เขาบ่แน่ใจเขาก็บ่อยากเฮ็ดคือเฮานะ
ครับเขาก็ไม่อยากให้
คือเฮาคือกันล่ะ
ครับ
เฮาก็ย้านสมาชิกเสีย
ครับ
มันก็เสียอยู่วันค่ำนะว่าเขาเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้ ทุกคนก็อยากได้เบิดมันบ่ได้ก็จำเป็น
ใช่อยู่พ่อ
ลางเที่ย
เป็นแนวทางเนาะ
มันก็หลายๆงวดผิดทีนึงบ่เป็นหยังดอก
ครับ
แต่ว่าเลขล่างบ่เข้านั่น
แต่มาเข้าบน
เลขล่าง4กับ7บ่เข้าจักตัว งวดนี้ก็ตัวเก่านี่4กับ7คือเก่านี่เนี่ย
อื
เลขล่าง4กับ7คือเก่าเลขงวด
ม
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แต่งวดนี้มีความมั่นใจสูงเลยใช่ไหมพ่อ
เลขสองตัวละเลข7กับ4ละเลขบนน่ะอาจจะเป็นหลัก10หรือหลักหนึ่งเฮาก็ขับเอาเองละ
เจ็ดกับสี่นี่บนหรือล่าง
เลขล่างเลขล่าง
โอ้
เลขศูนย์คันมันมาก็มาอยู่เทิง
ศูนย์มาบนนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของพ่อสมปองนะครับผมเป็น
บ่ฝันบ่พอกัน
ฝันว่าพ่อ
ฟันอยู่
โอ้
งวดวันหนึ่งกับฟันด้วยกันนี่
อืม
งวดว่า
ฝัน
อ่า
ฟันว่าลงน้ำน้ำท่วมมันโทรศัพท์เพียงอยู่นี่นะ
จังใด มันก็มีหนึ่งเนาะน้ำฝันน้ำ
งวดนี้คือกันนี่ ว่านี่ฟันว่าศูนย์นี่ผู้ใดบุค้อนตีเขานะค้อนไล่นี่
ในฝันนะ
นั่น
ในฝันนะแต่ว่าเรียกมีศูนย์แน่ๆเลย
เลขมาศูนย์
เฮ็ดเรียกเราฝันน้ำก้นน่ะ
โอ
มันเคยเป็นอย่างนี้
้
ฟันเด็กน้อยก็บ่เด็กน้อยดอกใหญ่เติบนั่นล่ะ
ครับ
หนีแม่บ่หนีมันก็เป็นที่เด็กน้อยมันก็บอกยากเห็น
อืมในฝันนะพ่อเนาะ
นี่ที่ได้จับพิรุธมันถือเลย
ครับ
มันสิมาศูนย์
เลขมาศูนย์นี่เลขมันมาศูนย์แน่ๆเลข
มาเขาเลยไม่พุ่งทั้งบนทั้งล่าง
อืม
บ่คูณ
ครับ
บ่ถือกับบ่เป็นหยังบ่กูบ่ทำกูบ่เสียใจดอกกูว่าเลขนี้ คันเฮาจับคู่ถือก็คือถือจับคู่ถือบ่ถือดิคือเลขมันเป็นบนเป็นล่างอยู่มันบ่เป็นหยังดอก เพราะเลขผู้หนึงเห็นศูนย์กับหนึ่งพอรออยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดออกมานี่เดี๋ยวเบิ่งอยู่แต่ว่าเฮาจับคู่มันบ่ถือ
อืม ก็ส่วนมากจะเข้าเลขวิ่งเนาะของคุณพ่อเนาะ
เลขว่า มันมีเลขเสาใต้มันมีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่งมีสอง
ครับ
มันเลยจับคู่กันออกมันออก2 1เลขแถวเทิงมันมีห้าเห็นไหมโอ้มีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด
ครับ
แปดวันเป็นเลขดับ ออก 38เสย
อืม ออก 38 เสย
เออมาเนาะ
เฮ
เลขลับ้
ย
มาเลย
ขี่ กาตาเขาอีเนาะหาเอ้ย
ครับอันนี้ก็เป็น
งวดนี้ดับแปดอีก
แนวทางเนาะพ่อเนาะ วันนี้จะไม่ให้หลุดเลยใช่ไหมครับพ่อ
มันหลุดดอกเลข
อืม มักคักเลยศูนย์นี่
เลข
ครับก็เป็นแนวทางพ่อสมปองนะครับ
แม่นบ่ มึงบ่มึงได้อีพ่อเบิ่งกันนะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะพ่อ
อีพ่อเบิ่งกันพ่อเบิ่งกันเลข
อ่า เอาพ่อดูก่อนเอา
ใช้ ที่ว่าเลขที่ว่าเฮาวิ่งออกมาบ่หั่น
ครับ
เลข60 90 70 50 50เลขที่นี้เป็นเลขบนนั่นนี่นะ
ครับผม
เลขมันเป็นเลขบนนี่เลขล่างคือมันติดเจ็ดติดที่มันเป็นอย่างนี้ เฮาจับเอาอย่าง เลขแล้วแรงมันกันนะเลขเร็วแรงมันกันนะ
ครับเอาชัวร์ๆเลยพ่อ
เลข
คิดก่อน
2 3 4 5
เอาแม่นๆเลยนะพ่อนะ
6 7 8 9 9กับแล้วเก้าแล้วก็มีศูนย์ เก้าแล้วมีศูนย์ เรียนอยู่ดอกเรียกถือว่า
ถูกป่ะพ่อ
ถือเลขเก้าเก้าแล้วก็เป็นศูนย์หมดทันทีเลยทันที
ถูกแล้วเนาะ อืม
เลขมาศูนย์อยู่นั่นแหละ
ครับโอ้เปียวเปียวเปียวเดี๋ยวนะพ่อ
ลม
เอา
จับไว้นำลม
เพราะว่าเฮาต้องคำนวณแต่กันดียังค่อยนั่นดีบ่คำนวณเดี๋ยวเรื่องเนี่ย
ครับ เอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของพ่อสมปองนะครับผม
เลข789ติดรางทีนึงนี่น่ะโอ้ย
เดี๋ยวเราจะมาตามให้ตลอดนะครับมารอบก่อน
งวดนี้
ไม่เจอ
เป็นสิเด้อพอจะฟังจำความบ่ไว้
ครับ
เลข6 7 8 9 ติดบนตัวนึงเป็นหลักสิบซื้อใส่ศูนย์มันถือทันทีเลย เรียกถ้าบ่ออก60ก็ออก70เลขมัน
ยังไงก็ติดศูนย์ใช่ไหมพ่อ
เออ
ครับเพิ่นตัว
เนาะ
เอออยู่
เออก็ว่าอย่างนั้นดอก ตัวกับลูกกับเต้ากูบอกเนี่ยกูเขาบอกไปได้บัดนี้ละ
ก็เป็นแนวทาง ของคุณพ่อสมปองนะครับ อ๋อใครอยากได้สูตรได้อะไรลืม
ใช้ดูกระดาษหัว
ทักหาพ่อสมปองนะครับ
กระดาษไว้พ่อแล้วกันดูกระดาษก็พอ อันข้างหลังมันพอเขียนนู่นนี่
อันนี้ของพ่อ
เอออันพอเขียนไว้น่ะเอาปากกามัน
อ๋อค่ะ
เฮา คำนวณใหม่ดู